การปฏิบัติธรรม เริ่มมาได้ตั้ง วันนี้เป็นวันที่7ของการปฏิบัติ จะเทศให้ฟัง ให้ทำความเข้าใจให้ดี ตัวตนของเรานี่ หรือว่ากายใจของเรานี่ มันสำคัญ เราต้องเข้าใจมัน รูปมันก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เวทนาก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สัญญาก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สังขารไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป วิญญาณก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนกัน เมื่อมีเกิดย่อมมีดับ เกิดขึ้นมาเป็นคน ต่อไปก็แก่เฒ่าชราภาพ ถึงกาลนั้นหนึ่งเราก็ต้องจากไป พูดง่ายมีเกิดมีตาย เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในตัวของเราว่า ตัวเรานี้เกิดขึ้นเป็นคนแล้ว ไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดไป จะต้องแก่จะต้องตายอยู่ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมใจให้พร้อม คนเราเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นี่ไปไหนไม่พ้น ขอให้มีเกิดเถอะ จะกี่คนกี่คน ก็ ตายหมดทั้งนั้นแหละ แต่ว่าไม่พร้อมวันเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ ว่าตัวของเรานี่ประกอบส่วน ด้วยอุปทานขันธ์ทั้งห้า อุปทานขันธ์ห้าเนี่ยความยึดความถือนี่แหละ เป็นตัวสำคัญ อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น ถือว่าเป็นเราเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรา ถือยึดอยู่งั้นแหละ จนถึงวันสุดท้ายก็ยังยึดถือไปอยู่ นั่นแหละ ทำยังไงเราถึงจะไม่ยึดถือ ก็ให้ปฏิบัติธรรม ให้ปล่อยให้วางได้ ให้ละได้ ให้ทอดทิ้งได้ ให้สลัดคืนได้ นี่ สลัดออกจากทุกข์ จากวัฏสงสารนั้นนี้ เป็นพระอริยบุคคล โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ นี่พวกนี้สลัดภพสลัดชาติได้แล้ว แต่ว่าได้ไม่มากต่าง มากน้อยต่างกันเท่านั้นเอง คนผู้ปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติถูกต้องแล้วก็ย่อมได้มรรคได้ผล ได้มรรคได้ผลได้ เห็นความจริงของชีวิตว่ามีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทุกคนทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดในโลกนี้ จะมีมากน้อยแค่ไหนเกิดขึ้นมาเท่าไหร่ ในที่สุดก็ต้องตายหมดทุกคน เราต้องคิดว่าตัวเราวันหนึ่งก็ต้องเจอแบบนี้เหมือนกัน แบบที่คนอื่นเขาเป็นเหมือนกัน เราพยายาม เพิกถอนละ ความยึดมั่นถือมั่น ความสำคัญหมายในตัวตนอันนี้ว่าจีรังยั่งยืน มันไม่จีรังยั่งยืน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหมือนน้ำอยู่บนใบบัวเนี่ย พอต้องแสงพระอาทิตย์ก็เหือดแห้งหายไป เหมือนน้ำบนลอยโค พอถูกต้องแสงพระอาทิตย์ก็เหือดแห้งหายไปหมดไปสิ้นไป ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายด้วยกันหมดทุกคน ถ้าเราไม่ใส่ใจไม่สนใจเรื่องนี้ เราจะไม่รู้เลยว่าเรา จะเป็นอย่างไรในอนาคตข้างหน้าเราคิดกลัวอย่างเดียวกลัวตาย ที่จริงมันไม่น่ากลัว พอถึงเวลามันก็ไปของมัน แต่ว่ากลัวที่ขณะอยู่นี่ กลัวทำชั่วทำบาปไว้นี่อันนี้สำคัญ ถ้าทำชั่วทำบาปทำความไม่ดีไม่งามไว้ เราก็ได้รับผลของกรรมที่ชั่วนั้น เราทำกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี ให้ประมาทมัวเมา ให้ลุ่มหลง ให้เพลิดเพลิน ให้เดินตาม ทางที่ไม่ถูก ปฏิบัติตัวไม่ถูกต้อง มีบาปมีโทษมีอกุศลเกิดขึ้น อันนี้แหละมันสำคัญ ถ้ามันมี บาปมีอกุศลเกิดขึ้นในใจแล้ว เราจะไปไหนเราก็ไปสู่ภูมิอันต่ำ ไปสู่ภูมิอันเดือดร้อน ไปสู่ภูมิอันมีทุกข์ ไปสู่ภูมิที่ ไม่เจริญสำหรับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้อง งดเว้นความชั่วบาปอกุศลทุกอย่าง บาปอกุศลความชั่วความ เลวทั้งหลายทั้งปวง ก็ต้องละหมดทิ้งหมดถอนหมดเพิกออกจากใจหมด ไม่ให้เหลืออยู่ในใจ นี่เราต้องเป็นอย่างนี้ เราต้องละอกุศลละความชั่ว ทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส นี่แหละสำคัญ ทำความดีให้ถึงพร้อม ละความชั่วได้น่ะมันถึงจะความดียังเกิด นี่ทำความดีได้ ความชั่วทั้งหลายให้ละทิ้งหมด ให้ถอนออกจากใจให้หมด ให้ละให้ได้ให้เลิกให้ได้ สิ่งใดที่เคยทำมาแต่อดีต ปัจจุบันต้องเลิก ต้องเลิกจากอกุศลกรรมเหล่านั้นหรือบาปกรรมเหล่านั้น ให้บริสุทธิ์ทางกาย บริสุทธิ์ทางวาจาบริสุทธิ์ทางใจ เดี๋ยวก็เว้นชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม คือทำกายทำวาจาทำใจของเรา ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ให้ไม่มีมลทินให้ไม่มีโทษให้ไม่มีบาป ให้ไม่มีอกุศลสิ่งใด นั่นแหละแล้วก็ทำจิตให้ผ่องใส ทำจิตให้ผ่องใส จิตนี้มันมีปกติ จิตตังปภัสสรมิดังจิตตัง จิต มีปกติผ่องใสอยู่แล้ว แต่ อาคันตุกะกิเลสเข้ามา บังไว้มาบดไว้ เหมือนโป๊ะตะเกียงเนี่ย ที่เราใช้ไปใช้ไปนี่เขม่ามันก็จะ เกาะติด ถ้าเราเช็ดให้ดีแล้วมันก็ใสเหมือนเดิม จิตของเราเหมือนกัน พอมันไม่ใสมันขุ่นมัวด้วยบาปอกุศลต่างๆเราก็ละเลิกสิ่งที่ไม่ดีเราทำแต่สิ่งที่ดี เมื่อเราทำสิ่งที่ดีจิตใจของเราก็ผ่องใส อย่างที่เราทำอยู่นี่ก็คือทำจิตให้ผ่องใส ทำจิตให้บริสุทธิ์ทำจิตให้ปราศจากกิเลสทั้ง หลายทั้งปวง นี่เราทำได้กันอยู่นี่ นี่แหละทำจิตให้ผ่องใสอย่างนี้เรียกว่าทำจิตให้ผ่องใส ผ่องใสจากบาปอกุศลทั้งหลาย ไม่มีโทษไม่มีมลทินไม่มี ความชั่วใดๆอยู่ในใจเลย ใจถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็เป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนา เป็นโสดาบัน ละกิเลสสังโยชน์ได้ สาม คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส อันนี้เป็นชื่อของกิเลสที่ ละไปได้ สกายทิฏฐิความเห็นว่าตัวตน ตัวของเราร่างกายของเรา ตัวของเรา เหล่านี้เราเห็นว่า เป็นตัวของเราจริงๆยึดมั่นถือมั่นสำคัญว่าเป็นตัวเราของเราจริงๆนี่แหละ สกายทิฏฐิ ถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็น ของของเราจริงๆนี่แหละ ท่านให้ละความยึดความถืออันนี้ ให้เลิก ให้เพิกถอน กิเลสอันนี้ออกไปจากใจเราสกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ลังเลในกรรมดีกรรมชั่ว ไม่เชื่อกรรมดีไม่เชื่อว่ามีกรรมชั่ว เนี่ย ศีลพัตตปรามาสคือกระทำแบบรูปคำไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดผ่องใส ของจิต อันนี้ย่อม ติดย่อมคล้องย่อม ละเลิกไม่ได้ ย่อมยึดติด ถ้าเราละได้ เราละได้สามขั้นนี่ เราก็เป็นพระโสดาบันแล้ว ถ้าราคะโทสะโมหะกิเลสของเราเบาบางลง เบาบางลง นี่ก็ เป็นพระสกิทาคามีแล้ว ถ้าจิตเรา บริสุทธิ์ขึ้นไปอีก ปฏิฆะก็ไม่มี คือความขัดเคืองในใจไม่มี ปฏิฆะไม่มี นี่ กามราคะก็ไม่มี นี่ เราได้อนาคามีแล้ว ต่อไปอีกสังโยชน์เบื้องสูงห้า ถ้าเราละได้จนถึงอวิชชาละอวิชชาดับอวิชชาจากใจเราได้ เราก็เป็นพระอรหันต์ นี่แหละ สังโยชน์10นี่เราละได้หมด เราละได้หมดเราก็เป็นพระอรหันต์ ถ้าเราละยังไม่ได้ก็ยังเป็นพระอริยบุคคลไม่ได้ ถ้าละได้ก็เป็นพระอริยบุคคลได้ ดูที่สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส นี่เราละได้ ถ้าเราละได้เราก็เป็นพระโสดาบัน ละว่าตัวตนนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สลายไป แตกดับไป พอเรารู้อย่างนี้ก็เป็น จิตของเราวางได้ระดับนี้ วางจากกิเลสอันนี้สามอย่างเนี่ย เราวางได้ เราก็เป็นพระอริยบุคคลแล้ว เราเป็นพระ อริยบุคคลท่านโสดาบัน เป็นพระโสดาบันประเสริฐกว่า ความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง ทัพพยาเอกรัชเชนะสัคสะคมนินวาสพโลเกนะปเจนะ โสตาปฏิพลังวลัง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในธรรมบทคุตกนิกาย ความเป็นใหญ่ใน พื้นปฐพีอันนี้ เป็นใหญ่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ก็สู้ความเป็นพระโสดาบันไม่ได้ สู้เป็นพระโสดาบันไม่ได้เลย ความไปสวรรค์ ก็สู้ความเป็นพระโสดาบันไม่ได้ ความเป็นใหญ่ ในโลกทั้งสามนี่โลกทั้งสิ้นนี่ กามโลกรูปโลกอรูปโลก เราเป็นใหญ่หมด เราสั่งการคนเดียว สำเร็จหมดทุกอย่าง ในโลกทั้งสามนี่เราเป็นใหญ่หมดเลย อยู่ในอำนาจของเราหมด ก็ยังสู้ความเป็นพระโสดาบันไม่ได้ พระโสดาบันนี่เป็นใหญ่ประเสริฐหรือเลิศกว่าความเป็นเหล่านั้นทั้งหมด เป็นใหญ่ใน โลกทั้งในแผ่นดินนี่พื้นปฐพีนี่ เป็นใหญ่ในสวรรค์ หรือความไปสวรรค์ แล้วก็เป็นใหญ่ในโลกทั้งสิ้น นี่ ยังสู้ความเป็นพระโสดาบันไม่ได้ พระโสดาบันนี่ ตายแล้วไม่ไปตกนรกมาเกิดอีกก็ไม่ตกนรก เกิดอีกก็ไม่ทำชั่ว อย่างช้าที่สุดเจ็ดชาติเท่านั้นเอง ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่ มันดีมันประเสริฐอย่างนี้ ถ้าใครได้พระโสดาบันคนนั้นก็โชคดีแล้ว เหมือนเป็นเจ้าจักรพรรดิแล้ว หรือยิ่งกว่าเจ้าจักรพรรดิซะอีก นี่ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ การละกิเลสได้ไม่ใช่ธรรมดา ละได้เพียงเท่านี้ยังมีความประเสริฐเลิศล้น สามารถนำบุคคลให้ถึงความสุขความเจริญ อย่างยิ่งทีเดียว ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย พิจารณาเข้ามาที่ตัวเรา ตัวเรานี้ ขณะนี้เราปฏิบัติได้ปฏิบัติถึงหรือยัง จิตเราสงบไหมจิตเราสบายไหม จิตเราวุ่นดี้วุ่นวายอยู่หรือเปล่า หรือว่าสงบเยือกเย็น อันนี้ก็ถามเข้าไปที่ตัวของเราเลย ฟังเข้าไปที่ตัวของเรา ดูตัวของเราดูใจของเรา ว่าเราละได้ไหม เราได้ละอุปทานขันธ์ห้าได้ไหม ถ้าละอุปทานขันธ์ห้าได้ นั่นแหละ เราละได้แล้ว เราละได้แล้ว ละกิเลสแล้ว อุปทานในรูปอุปทานใน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราละได้ เราไม่ติด เราไม่ติดเราไม่คล้อง เราไม่ยึดเราไม่ถือ เราไม่สำคัญมั่นหมาย ในตัวตนอันนี้ จิตใจของเราก็สูงส่ง เบิกบานแจ่มใส ร่าเริงในธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะเราละสิ่งที่ชั่วร้ายในใจของเราได้แล้ว ต่อไปเราก็ทำความดีต่อไป ต่อไปเรื่อยๆ อันไหนดีเราทำอันไหนไม่ดีเราอย่าทำอันไหนไม่ดีเราอย่าทำให้เรารักษาความดีของเราไว้ให้มั่นคง ผู้ปฏิบัตินี้ปฏิบัติได้ปฏิบัติถึง ถ้าทำถูกต้องแล้วต้องได้ต้องถึง ต้องถึงมรรคถึงผลถึง ความสุขความเจริญได้แน่นอน ทำไมจะไม่ได้ เพราะทำถูกแล้วมันต้องได้ ทำไม่ถูกต่างหากมันไม่ได้ ถ้าทำถูกแล้วมันได้ทันที ทำถูกทำไงมีสติเห็นลมหายใจเข้าหายใจออก ลมหายใจเข้าเราก็เห็นเรา ก็รู้ ลมหายใจออกเราก็รู้ เรารู้อยู่แค่เนี้ยจิตของเราก็สงบลงไป สมาธิก็เกิดขึ้นเมื่อสมาธิเกิดขึ้นปัญญาก็เกิดขึ้น ปัญญาเกิดขึ้นตัดกิเลสอาสวะได้ทันที ตัดได้ สามสังโยชน์สามก็เป็นพระโสดาบันแล้ว นะ ขอให้เราทำให้มันได้ อย่าถอยอย่าหมดกำลังใจเพราะอีกวันเดียวก็จะ สิ้นสุดการปฏิบัติแล้ว ให้ตั้งใจปฏิบัติ พรุ่งนี้เช้าก็หมดแล้ว ให้คิดว่าเรามาอยู่ที่นี่7 วันตั้งใจปฏิบัติจริงๆปวดเมื่อยเหนื่อยยากปานใดก็ตามอดทน เพื่ออะไรเพื่อให้จิตของเราผ่องใส เพื่อให้จิตของเราบริสุทธิ์ นี่แหละ เราก็ทำจิตของเราให้ผ่องใสได้ตามสมควรแก่อัตภาพหรือแก่ตัวบุคคลแต่แก่ตัวเรา เราละได้เราตัดได้เรา เห็นความสำคัญที่เกิดขึ้นว่า ตัวตนนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ตัวตนอันนี้ ไม่เที่ยง เกิดขึ้นมาแล้วแก่แล้วเจ็บตายไป ไม่เที่ยง ตัวตนไม่เที่ยง สัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง อะไรทุกอย่างไม่เที่ยงทั้งนั้น เราก็พิจารณาเข้ามาที่ตัวของเรา เราละเราเพิกถอนออกไป เหมือนถอนหญ้าที่ อยู่ตามไร่ตามนาเนี่ย ต้นข้าวเราไม่ถอนเราถอนแต่หญ้าออกข้าวก็งอกงาม เราก็ถอนกิเลสออก จิตใจของเราก็ผ่องใส ถ้าเราถอนกิเลสออกได้มากเท่าไหร่ จิตใจเราก็ผ่องใสมากเท่านั้น เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ การชำระใจให้บริสุทธิ์จึงเป็นงานสำคัญที่สุด ยิ่งกว่างานใดทั้งสิ้น งานในโลกนี้ทำมาหากินนั่นก็เป็นงานอยู่ แต่ว่างานสำคัญที่สุดคืองานถอนกิเลสออกจากใจ หรือว่าถอนอุปทานถอนความยึดความมั่นความสำคัญหมายในตัวในตนออกไป ให้เห็นเป็นสักกายทิฏฐิ ให้เห็นเป็น วิจิกิจฉาให้เห็นเป็นศีลพัตตปรมาส สิ่งเหล่านี้เป็นหญ้า เราต้องถอนออกจากใจเรา ราคะโทสะโมหะก็เหมือนกัน ให้มันเบาบางลงไป ให้มันหมดไปจากใจ ถ้าเราให้หมดไปจากใจได้เราก็พ้นจากทุกข์ได้ ถ้าเราให้พ้นจากใจไม่ได้เราก็ไม่พ้นทุกข์ได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ขัดเกลา กิเลส เพราะเรามานี่ก็มาฝึกขัดเกลากิเลส ฝึกหัดให้มีธรรมะขึ้นมาในใจ ให้กิเลสมันถอยออกไป แต่เราก็ทำกันได้พอสมควร น่าอัศจรรย์จริงๆภายใน7 วันเราสามารถทำใจของเราให้สงบได้ก็ถือว่ายอดแล้ว ถอนกิเลสถอนความยึดมั่นถือมั่นได้ อันนี้ก็น่าสำคัญอยู่ ไม่ใช่ธรรมดา เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่าท้อถอย ให้ตั้งใจ กลับไปแล้วก็อย่ากลับไปเฉยๆ กลับไปแล้วก็ให้ปฏิบัติด้วย ให้ปฏิบัติบ่อยๆให้เห็นลมอยู่บ่อยๆให้เห็นความรู้สึกของเราอยู่บ่อยๆ นั่นแหละ หรือเรามีเวลานั่งเราก็นั่ง ถ้าเราไม่มีเวลานั่งเราก็รู้สึกลมหายใจเข้าออกอยู่เรื่อยๆ นี่ ชื่อว่าทำถูกทำเป็นแล้ว อย่างนี้ชื่อว่าทำถูกทำเป็น ทำถูกทำเป็นก็มีความสุขกายสุขใจขึ้นมา ใจก็เบาใจก็สบาย ท่านทำเป็นไหมท่านรู้ได้เลยว่าทำเป็นหรือไม่เป็น เราละได้สกายทิฏฐิตัวตนเนี่ยตัวตนของเราเราละได้ เราเห็นว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็แตกสลายไปไม่มีอะไรน่ายึดน่าถือ นี่ ไม่สำคัญนั่นหมาย ในตัวตนอันนี้ ว่ามันจะแก่มันจะเก็บมันจะตาย เราก็ดูแลรักษามันไป ใช้มันไปทำประโยชน์แก่เรา นี่แหละในที่สุดมันก็แตกสลายไปในที่สุด ไม่มีอะไรเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นจึงให้พยายามทำ กลับไปแล้วก็ให้ทำ อย่าอยู่เฉยๆให้ทำอยู่เรื่อยๆ พอจะกำหนดได้เวลาไหนก็ให้กำหนดเรื่อยๆให้กำหนดอยู่เรื่อยๆเราก็จะสบายอยู่เรื่อยๆถ้ากำหนดลมปั๊บใจเราก็สบายปั๊บทันทีเลย อันนี้เพราะทำเป็นแล้วถ้าทำไม่เป็นก็ พอเลิก จากการปฏิบัติก็แล้วไปทิ้งไปเลยนี่โอ้ปฏิบัติเหนื่อยยากมาตั้ง7 วัน เราไม่ระลึกถึงเลยอันนี้มันไม่สมควร ต้องคอยรักษา อยู่เรื่อยๆ กลับไปแล้วก็คอยดูลมอยู่เรื่อยๆ อันนี้แหละจึงถูก เวลาเข้าสมาธิจริงๆเราก็เข้าสมาธิบ้าง นั่งบ้าง ทุกวันทุกวัน ถ้าหาเวลาได้ก็นั่ง ถ้าเวลาไม่ได้ก็คอยดูลมอยู่เรื่อยๆ เราก็จะสบายเราก็จะเป็นสุขเราก็จะจิตของเราที่ มีมรรคมีผลมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้แล้ว มันก็รักษาไว้อย่าให้มันเสื่อมสูญไปอย่าให้หมดไปจากใจเรา เพราะมันเป็นของดี เป็นความดีสำหรับเรา ให้เราตั้งใจรักษาให้ต้องตั้งใจปฏิบัติ ให้ตั้งใจเอาจริงเอาจัง อย่าท้อถอยกับการปฏิบัติ เพราะการปฏิบัตินี่กว่าจะมีโอกาสมาได้ไม่ใช่ว่ามีโอกาสอยู่ทุกคอร์สไป นานๆทีเราถึงจะมีครั้งหนึ่ง ถึงจะได้โอกาสสักครั้งหนึ่ง เรามาปฏิบัติแล้วก็ตั้งใจ เก็บรักษาความรู้สึก หรือว่าสิ่งที่ได้ไปให้มันมั่นคง ให้ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาให้ดีอยู่ตลอดเวลา ให้สงบอยู่ตลอดเวลาให้สบายอยู่ตลอดเวลาให้ดีทุกๆโอกาส เพราะฉะนั้น เราอย่าประมาทเราอย่าคิดว่าโอ้ยทำแล้วเราได้แล้ว เราภาวนาเป็นแล้ว เราไม่ต้องทำหรอกอันนี้ไม่ใช่ เราต้องทำบ่อยๆทำอยู่เรื่อย เหมือนเรานั่งทำสมาธินี่แหละ เราก็ทำบ่อยๆทำอยู่เรื่อย แต่เวลาอยู่โลกภายนอกนั้นเราไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ เราก็คอยกำหนดลมหายใจเข้าออกไว้ ให้เรากำหนดลมหายใจเข้าออกใจเราก็เย็นสบายลงไปนั่นแหละเรียกว่าเรารักษามัน รักษามันก็รักษาเราไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว ไม่ให้ตกไปสู่ความบาปความอกุศลต่างๆเราจะทำบาปมันก็รู้สึกตัวขึ้นมาอันนี้เป็นบาป อันนี้เป็นโทษอันนี้เป็นกายทุจริตอันนี้เป็นวจีทุจริตอันนี้เป็นมโนทุจริต เราอย่าทำกายทุจริตเราก็อย่าทำ วจีทุจริตเราก็อย่าทำมโนทุจริตเราก็อย่าทำให้ทำกายสุจริต ให้ทำวาจาสุจริตให้ทำใจสุจริต กายวาจาใจของเราให้มันสุจริตตลอด ให้มันดีตลอด ให้มันเจริญอยู่ตลอดให้มัน ยิ่งใหญ่อยู่ตลอด เราคอยดู เวลาไหนเราจะทำสิ่งไหนก็ตามเราจะทำอะไรก็ตาม ให้เราดูว่าอันนี้ผิดหรือถูกถ้าผิดเราอย่าทำ อย่าฝืนทำเลย จิตใจจะเศร้าหมองจิตใจจะขุ่นมัว เราทำจิตให้ผ่องใส เราต้องละต้องเลิกต้องหยุด ไม่ทำสิ่งนั้น ถ้าสิ่งไหนที่เป็นความชั่วความผิดเราอย่าทำให้เราเลิกทันที สิ่งไหนเป็นความสุขความเจริญให้ทำสิ่งนั้น ให้ทำให้ดีให้ทำให้เต็มที่ ความดีให้ทำให้มาก ความชั่วอย่าทำ เราออกไปแล้วความชั่วอย่าทำให้ทำแต่ความดี ให้ทำแต่ความสุจริตให้ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้ งดเว้นจากโทษสิ่งต่างๆความบาปความชั่วต่างๆให้ละเลิกหมด กลับไปแล้วจะกลับไป แบบทอดทิ้งหรือกลับไปทิ้ง เรากว่าจะทำได้ขนาดนี้มันยากแสนยาก เราทนอดทนอย่างเต็มความสามารถเราเลย เราต้องรักษาไว้ให้ดี อย่าให้มันเสื่อมสูญไป ให้ตั้งใจปฏิบัติ อยู่ตลอด ให้รักษาไว้จนตลอดชีวิตของเรา เราก็จะมีความสุขความเจริญ เราเห็นกายนี่ รูปขันธ์นี่ เป็นของไม่เที่ยง คอยเห็นว่ามันไม่เที่ยงจริงๆแต่ก่อนเป็นเด็กต่อมาก็เป็นผู้ใหญ่ต่อไปก็แก่เฒ่าต่อไปก็ตายไปนี่ รูปนี่ไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่เที่ยงคือการรับรู้อารมณ์ต่างๆทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ไม่เที่ยงสักอย่าง นี่แหละเวทนาก็ไม่เที่ยง เวทนาเป็นสุขก็ไม่เที่ยง เวทนาเป็นทุกข์ก็ไม่เที่ยง เวทนาเป็นรู้สึกต่างๆเนี่ยไม่เที่ยงสักอย่าง เรียกว่าเวทนาแปลว่าความรับรู้ อารมณ์ต่างๆมันไม่เที่ยง ความรับรู้อารมณ์ต่างๆมันไม่เที่ยง สัญญาความจำได้หมายรู้ก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สังขารก็เหมือนกัน สังขารขันธ์ คือเป็นกองแห่งความ คิดนึกปรุงแต่งอันนี้ก็ต้องเป็นหมวดเป็นหมู่เหมือนกัน เป็นขันธ์อีกเหมือนกัน ความคิดความนึกปรุงแต่งนี่ก็สำคัญ เราต้องให้มันคิดนึกปรุงแต่งแต่ในสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดีอย่าเอา มันเป็นของไม่เที่ยงอันนี้ ความคิดนึกปรุงแต่งมันก็เป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นได้ก็ดับได้ นะ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่เที่ยง วิญญาณมันก็ไม่เที่ยง วิญญาณขันธ์น่ะ คือความรับรู้อารมณ์ต่างๆความ รู้สึกร้อนรู้สึกหนาวรู้สึกดีใจรู้สึกเสียใจพวกนี้ไม่เที่ยงสักอย่าง เราอย่าไปยึดถือเอามัน ให้ปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ละหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าเอาไว้ในใจของเรา ยังไงยังไงเราก็ต้อง ไปจากโลกนี้อยู่แล้วทุกคน ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง นี่ให้เราตั้งใจปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ ให้มีธรรมอยู่ในใจ ให้ใจเราได้บรรลุมรรคผล ให้ใจได้พ้นจากทุกข์ ให้ใจถึงความสุขความเจริญ จึงจะคุ้มค่าที่เรามาปฏิบัตินี่เราทำได้ทำถึง ตั้งแต่ต่ำสุดจนสูงสุดเราสามารถทำได้ทำถึงก็ขอให้ตั้งใจทำให้ดีต่อไป อย่าท้อถอยอย่าทอดทิ้ง เมื่อกลับไปแล้วอย่าทอดทิ้ง ให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรยั่งยืน ไม่มีอะไรเป็นของตัวตนที่แท้จริง ไม่มีอะไรเป็นของที่ควรยึดควรถือควรสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราของเรา มีแต่ของไม่เที่ยงทั้งนั้น มีแต่ของที่ทรงอยู่ ไม่ได้ทั้งนั้นมีแต่ของสลายไปในที่สุดทั้งนั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มีหมดทั้งสิ้น ทั้งปวง เพราะฉะนั้นให้ขอให้ตั้งใจปฏิบัติอย่าท้อถอยอย่าทอดทิ้งสิ่งที่ได้แล้วให้รักษาไว้ให้ดีเพราะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่เราหาได้ยากที่สุดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ยังสู้ความเป็นที่เราภาวนาปฏิบัตินี่ไม่ได้ นั่นแหละขอให้ทำ เอาเท่านี้แหละ